สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะฮะมาติดตามข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลกันนะครับผมวันนี้เดี๋ยวมาเริ่มกันที่การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนชายอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับก็วอลเลย์บอลทีมชายของเราก็ถือว่าผลงานในรอบจัดอันดับเราก็ทำได้ดีนะครับซึ่งนับตั้งแต่เราหล่นมาเล่นในรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบหก นะครับผมก็ผลงานของเรานี่ชนะมาแล้ว สาม เกมติดต่อกันนะครับวันนี้เราก็ลงสนามเจอกับทางด้านของออสเตรเลียนะครับผมก็เก็บชัยชนะต่อออสเตรเลียไปได้ สามต่อศูนย์ เซตอ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงรายละเอียดในเกมนัดนี้กันนะครับจริงๆนัดนี้ผมก็ไม่ได้ดูแบบละเอียดเนาะก็ดูผ่านๆแล้วยิ่งเอาตรงนะนะฮะการแข่งขันในศึก ยู ยี่สิบ เนี่ยเราไม่ได้ดูการถ่ายทอดสดที่แบบว่ามันเป็นมุมกล้องการถ่ายทอดสดอ่ะมันเป็นการแบบแค่ไลฟ์ปกติกล้องตัวเดียวตั้งอยู่แล้วตั้งตัวแล้วว่ามันดูอย่างนี้ทุกวันแล้วมันมันเบื่อ นะฮะแล้วพอแบบมันถึงรอบจัดอันดับเนาะเออความสำคัญของเกมมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับมันแค่แบบเออแข่งในรอบจัดอันดับไปแต่ก็ถือว่าน้องๆทำได้ดีนะครับผมตั้งแต่เกมนัดแรกของรอบที่สองเนาะนะที่เราเอาชนะทางด้านของไต้หวันมาได้ สามต่อสอง แล้วก็นัดที่แล้วเนี่ยนะฮะเราก็ถือว่าทำผลงานได้ดีด้วยการเอาชนะกาตาร์ไปได้ สามต่อศูนย์ เซตแล้วทำให้ผลงานในรอบที่สองของเราเนี่ยเราลงสนามไปแล้ว สาม เกมชนะ สอง เกมก็คือชนะไต้หวันแล้วก็ชนะกาตาร์นะแล้วก็แพ้หนึ่งเกมคือการแพ้ให้กับเวียดนามนะครับทำให้คะแนนของเราเนี่ยมีหกคะแนนนะครับเราก็จบอันดับที่สองของกลุ่ม H ได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบสอง เพราะถ้าเราจบอันดับสามของกลุ่มเนี่ยเราจะต้องหล่นไปเล่นในรอบจัดอันดับ สิบสามถึงสิบหก ซึ่งเป็นอันดับที่มันต่ำกว่า เก้าถึงสิบสอง แต่กลายเป็นว่าผลงานของน้องๆก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเราสามารถที่จะเก็บชัยชนะต่อคู่แข่งไปได้ทั้งสองเกมเลยนะครับแม้จะมีแมตช์เจอไต้หวันนะที่นำ สองศูนย์ ไปแล้วก็จริงนะอ่าแต่ว่าก็ต้องเล่นถึงห้าเซตนะครับแต่สุดท้ายก็ยังกลับมาชนะ สามสอง ได้นะครับซึ่งในวันนี้นะครับ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ยเกมในรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบสอง นะครับเราก็ลงสนามเจอกับทางด้านของออสเตรเลียนะครับผมโดยที่เกมในรอบนี้ถ้าเกิดเราชนะได้เราก็จะไปชิงอันดับที่เก้านะครับแต่ถ้าเราแพ้เราก็จะหล่นไปชิงอันดับที่ สิบเอ็ด นะครับซึ่งก็ถือว่าคู่แข่งอย่างออสเตรเลียที่เราได้เจอกันในเกมนั้นนี้ก็ถือว่าไม่ได้หนักมากกันเนาะถ้าพูดถึงคุณภาพศักยภาพอย่างที่ผมเคยบอกไปแหละว่าออสเตรเลียนะครับคือโอเคชุดใหญ่อ่ะเขาเก่งนะครับฝีมือเขาขึ้นไปสู่ระดับแนวหน้าของเอเชียนะฮะเคยได้รองแชมป์เอเชียเคยได้แชมป์เอเชียนะฮะก็เคยได้ไปโอลิมปิกเกมด้วยซ้ำนะครับผมแต่กลายเป็นว่าก็พอมาในรุ่นเด็กเนี่ยเราก็ยังถือว่าเป็นต่อทางออสเตรเลียค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ยอมรับตามตรงเลยว่าออสเตรเลียเป็นรองเรานะฮะเพราะว่าทุกๆปีเนี่ยเขาจะส่งทีมยุวชนเยาวชนนะมาแข่งวอลเลย์บอลชิงแชมป์ประเทศไทยนะฮะแล้วก็อย่างที่เห็นแล้วไม่เคยเห็นออสเตรเลียขึ้นมาได้แชมป์เลยนะฮะเข้ารอบสองรอบสามนี่ก็แบบเต็มที่แล้วซึ่งการว่าเกมในนี้นะครับน้องๆทีม ยู ยี่สิบ ของไทยก็ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับก่อนที่จะเก็บชนะต่อออสเตรเลียไปได้ขาดลอยเลยนะครับผม สามต่อศูนย์ เซตนะครับ ยี่สิบห้า สิบสี่ ยี่สิบห้า สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยิงเซตสามเนี่ยทางออสเตรเลียเขานำค่อนข้างเยอะนะแต่การว่าทีมไทยเราก็ยังกลับมาชนะได้ในช่วงปลายเกมนะฮะแล้วก็ทำให้ชนะทางออสเตรเลียไปได้ สามต่อศูนย์ เซตเลยนะครับเลยทำให้ทีมไทยของเราผ่านเข้าไปเล่นต่อนะครับในรอบชิงอันดับที่เก้านะซึ่งเป็นอันดับที่ดีที่สุดในรอบนี้นะครับในรอบจัดอันดับนี้แหละนะครับเป็นการชิงอันดับที่เก้ากันนะครับผมแล้วก็คู่แข่งของเราในรอบต่อไปก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือไต้หวันนะครับหลังจากที่เราเจอกับไต้หวันมาในเกมรอบแบ่งกลุ่มของรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบหก นะครับเราก็ชนะไต้หวันมา สามสอง แต่เจอรอบนี้ไม่รู้ว่ามันจะออกหน้าไหนนะครับเพราะรอบนั้นเราชนะมาก็หืดจับเหมือนกัน นะจนกระทั่งรอบนี้ก็กลับมาเจอกันโดยการแข่งขันเนี่ยจะเล่นในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่สามสิบกรกฎาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับเวลาไทยกับอินโดนี่มันเท่ากันนะเพราะฉะนั้นก็เวลาเดียวกันเลยนะครับหนึ่งทุ่มวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเกมนัดสุดท้ายของน้องๆ ยู ยี่สิบ แล้วก็ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับผมดูในช่อง YouTube ของทาง Asian Volleyball Confederation ก็มีแฟนคลับเขามาให้กำลังใจเยอะเหมือนกัน <laughs> มากันเพียบเหมือนกันนะฮะอ่ะก็ติดตามเชียร์พรุ่งนี้นัดสุดท้ายนะสำหรับทีมเยาวชนไทย ยู ยี่สิบ ก็ถือว่าปีนี้เราพลาดเป้าไปค่อนข้างเยอะเนาะถ้าพูดถึงผลงานการเล่นโดยรวมแต่ก็ถือว่าอย่างน้อยเนี่ยผมว่าเราติดหนึ่งในสิบแล้วแหละของการแข่งขันนะครับมันก็ยังอย่างมองในแง่ดีก็คือว่ามันจะมีโอกาสที่เราจะได้เล่นต่อในปี สองพันยี่สิบหก ในปีหน้าสำหรับการแข่งขัน ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียในสมัยต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าเอาตามกติกาของ เอ วี ซี เนี่ยนะครับในการยุวชนเยาวชนยังเป็นการดูแลของ เอ วี ซี อยู่นะครับไม่ได้เป็นการดูแลของทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า เอฟ ไอ วี บี เหมือนในการชุดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นในการเด็ก เอ วี ซี ก็จะให้อันดับ หนึ่งถึงสิบ ของปีนี้นะครับผมได้แข่งขันต่อในปีหน้าโดยอัตโนมัตินะครับส่วนอีกห้าทีมที่เหลือเนี่ยจะมาจากทีมตัวแทนของแต่ละโซนนะฮะส่วนตัวแทนของแต่ละโซนจะคัดยังไงนั้นแล้วแต่นะครับผมแต่ว่าถ้าติดหนึ่งในสิบเนี่ยอย่างน้อยก็มีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นอันดับที่จะดีหน่อยก็คืออันดับเก้าอันดับสิบนี่แหละนะครับซึ่งเราก็ถือว่าทำได้แต่ถ้าจะให้การันตีแบบได้เล่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเอาอันดับเก้าไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็อย่างน้อยเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปเล่นรอบคัดเลือกเหมือนเวียดนามกับกัมพูชาที่เขาคัดเลือกกันไปในปีนี้นะฮะส่วนเกมในรอบรองชนะเลิศเนี่ยแข่งขันกันสองคู่นะครับผมในวันนี้นะฮะในศึก ยู ยี่สิบ นะก็มีเกาหลีนะครับทีมที่แบบเจอไทยแล้วบอกเขาก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะ <laughs> แต่ตอนนี้เกาหลีเอาชนะญี่ปุ่นไปสามต่อสองเซตเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับซึ่งคู่ชิงของเกาหลีก็เป็นอิหร่านนะครับซึ่งก็เป็นทีมแกร่งของการแข่งขันรายการนี้นะครับเรียกว่ามาทุกปีก็ได้เข้าชิงกับทุกปีนะเป็นเรียกว่าเป็นตัวเต็งของการแข่งขันชุด ยู ยี่สิบ เลยรวมไปถึงเป็นแชมป์เก่าของศึก ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกด้วยนะครับอิหร่านเนี่ยเอาชนะอินโดนีเซียเจ้าภาพไปได้สามต่อศูนย์เซตเลยนะครับในรอบรองชนะเลิศก็เข้าไปชิงชนะเลิศอีกหนึ่งสมัยนะครับผมอิหร่านนี่ก็เป็นแชมป์มาน่าจะสองสมัยติดแล้วนะครับในรายการนี้นะตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับผมรวมไปถึงเป็นแชมป์รายการนี้มากที่สุดถึงเจ็ดสมัยด้วยกันนะครับคู่ชิงก็จะเป็นเกาหลีกับอิหร่านซึ่งก็เคยเป็นคู่ชิงชนะเลิศเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับผมปีนั้นก็เป็นอิหร่านที่ชนะไป สามศูนย์ เลยนะครับในนัดชิงชนะเลิศปีนั้นทีมไทยของเราได้อันดับที่สามเนาะขณะที่ญี่ปุ่นกับอินโดนีเซียถึงแม้ว่าจะแพ้ในรอบรองชนะเลิศนะครับแต่พวกเขาก็ยังได้ตั๋วผ่านเข้าไปแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกคืออินโดนีเซียเองด้วยความที่เขาเป็นเจ้าบ้านเนาะสายการแข่งขันของเขาในรอบแรกรวมไปถึงสายในรอบสองเนี่ยเขาก็สามารถเก็บชัยชนะต่อคู่แข่งได้มันเลยทำให้ทางอินโดนีเซียก็สามารถการันตีผ่านเข้าไปเล่นในศึกชิงแชมป์โลกของศึก ยู ยี่สิบเอ็ด ได้นะครับครั้งแรกของอินโดนีเซียในรอบ สามสิบห้า ปีเลยนะครับครั้งสุดท้ายที่ได้ไปก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า สามสิบหก ปี สามสิบห้า ปีนะก็ถือว่าแบบยาวนานนะครับก็ถือว่าแต่ละทีมเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์กันเยอะเลยตั้งแต่เวียดนาม ยู ยี่สิบ และที่ได้ไปเป็นครั้งแรกนะฮะในรอบ ห้าสิบ ปีส่วนโควต้าอีกหนึ่งใบนะครับผมในฐานะที่อิหร่านก็เป็นแชมป์เก่าของศึกแชมป์โลกเขาได้ตั๋วไปอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโควต้าของทวีปเอเชียจะไปอยู่ในอันดับที่ห้าด้วยนะครับนั่นก็คือการชิงกันระหว่างอินเดียกับคาซัคสถานนะครับในวันพรุ่งนี้ใครชนะก็จะกลายเป็นทีมที่ได้ตั๋วไปเล่นชิงแชมป์โลกทีมที่ห้าของทวีปเอเชียนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันในวันพรุ่งนี้นะครับผม ไปดูกันที่ข่าวของเวียดนามกันบ้างนะครับ คู่แข่งของเราในศึกซีวีลีกนะครับ ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวออกมานะครับว่าเจินที่ทันทุยหัวหน้าทีมนะดาวตบตัวเก่งทีมชาติเวียดนามนะครับผมเธอเองจะเดินทางไปรับใช้ต้นสังกัดนะครับในวอลเลย์บอลลีกของตุรกีในช่วงเดือนสิงหาคมก็คือวันที่หนึ่งเนี่ยเขาจะเดินทางไปเลยนะฮะแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทางสมาคมวอลเลย์บอลของทางเวียดนามก็ได้มีการประกาศรายชื่อนักกีฬาที่จะลงแข่งขันใน ซี วี ลีกนะครับสัปดาห์แรกออกมาเรียบร้อยนะครับผมโดยที่มีชื่อของเจนที่ทันทุยด้วยนะครับดาวตบตัวเก่งของทีมชาติเวียดนามคนนี้หลังจากที่เธอเองก็ลงสนามให้กับทีมชาติเวียดนามตั้งแต่ เอ วี ซี Challenge Cup นะครับที่ฟิลิปปินส์รวมไปถึงใน เอฟ ไอ บี Challenger Cup ด้วยนะฮะที่ฟิลิปปินส์ทั้งสองรายการแต่ว่าในรายการแมตช์พิเศษที่เมืองจีนเนี่ยไม่ได้ไปเนาะที่เซี่ยงไฮ้นะฮะได้พักไปก่อนนะครับก็ได้ทำร่างกายอย่างเต็มที่แต่กลายว่าตอนนี้เนี่ยศึก ซี วี ลีกนะครับในสัปดาห์แรกที่แข่งขันในระหว่าง สองถึงสี่ สิงหาคมนี้นะครับเจนที่ทันทุยมีชื่อกลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะรับหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมแล้วเพราะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าหัวหน้าทีมน่าจะเป็นดอนที่ลำวันเนาะที่เป็นมือเซตแต่การว่าอ่ะตอนนี้พอทางทันทุยกลับมาก็ให้ทันทุยรับหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมซึ่งตามข่าวเนี่ยไม่แน่ใจว่าเอกสารในการเดินทางไปที่ตุรกีมันยังไม่เรียบร้อยหรือเปล่าก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยยังคงต้องรอก่อนนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการพูดคุยกับต้นสังกัดที่ตุรกีนะฮะก็เลยทำให้เจ้าตัวสามารถอยู่รับใช้ทีมชาติเวียดนามได้หนึ่งสัปดาห์นะครับผมก็คือสัปดาห์ที่วินฟุกที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะส่วนในสัปดาห์ที่สองที่จังหวัดนครราชสีมาอาจจะไม่ได้มานะครับผมก็ไม่เป็นไรก็สัปดาห์แรกอย่างน้อยเล่นในบ้านเนาะเออเขาก็มีโอกาสที่จะล้มทีมไทยได้เหมือนกันถ้าพูดถึงในแง่ของความเป็นไปได้นะครับผมเพราะว่าถ้ามีทันทุยอยู่ในทีมรวมไปถึงน้องตู้เย็นด้วยเนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับที่เวียดนามเองที่เขาก็คาดหวังไว้พอสมควรเหมือนกันกับการที่จะล้มทีมชาติไทยให้ได้เอาชนะทีมชาติไทยให้ได้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่อาจจะค่อนข้างหนักสำหรับทีมไทยเหมือนกันแหละในศึกซีวีลีกถ้าพูดถึงในแง่ของของการแข่งขันนะครับผมมันก็ถือว่าพอเขาได้ตัวหลักของเขากลับมามันก็เลยทำให้ทีมของเขาก็มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นถึงแม้ว่าเจ้าตัวอาจจะแบบยังไม่ได้หายเจ็บแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับสำหรับทีมชาติเวียดนามรวมไปถึงเนี่ยเขาก็ได้ตัวหลักที่ติดภารกิจกับต้นสังกัดในการแข่งขันวอลเลย์บอลทหารกลับมานะครับอย่างโดนที่ละวันมือเซตนะรวมไปถึงหวังที่เกียวจริงด้วยซึ่งก็เป็นสองนักตบที่มาเล่นให้กับสุพีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับก็จะกลับมาสู่ทีมชาติเวียดนามอีกครั้งนะครับในตำแหน่งมือเซตแล้วก็ตำแหน่งบีหลังเนาะรวมไปถึงคนสำคัญก็คือน้องตู้เย็นนะครับได้ลงสนามเจอทีมชาติไทยแน่นอนในรอบนี้นะครับเพราะว่าเรากับตู้เย็นก็เคยเจอกันตอนซีเกมนะฮะเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ที่เวียดนามเขาเป็นเจ้าภาพแต่ตอนนั้นเขาเรียกว่าเป็นตู้เย็นเวอร์ชั่นที่ยังไม่ได้แบบแข็งแกร่งเท่ากับตอนนี้นะครับตอนนี้คือตู้เย็นนี่แบบโอ้กลายเป็นนักตบที่ผลงานแบบสุดยอดมากนะครับเล่นดีมากเพราะฉะนั้นเขาได้ตัวหลักกลับมานะครับได้เล่นในบ้านเขาด้วยเสียงเชียร์ด้วยนะฮะทีมไทยของเราไปเยือนก็ต้องพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดแหละก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลซีวีลีก สองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับที่ประเทศเวียดนามรวมถึงในสัปดาห์ที่สองด้วยนะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับรอติดตามชมเกมการแข่งขันได้นะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับข่าวสารที่นำมาฝากนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ